ครับตอนนี้ก็เจอคอกนะมันอยู่ในป่านะ แม่จิบด้วยลองดูนะ โอ้ย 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 กับผิวน้ำครับ โหดด้วย แม่อยู่นี่ คอกนิดเดียว ยังไม่ได้ตัวเพราะว่าเนี่ยป่ามันเยอะเนี่ย นี่เดียวอยู่ในป่า แม่มันนอนอยู่ คอกยังเล็กอยู่เลยเพิ่งออก ตอนนี้ก็ผมจะลองหยอดเป็น spinnerbait นะ F1 นะครับ เพราะว่าผิวน้ำแม่น่าจะอยู่ลึกกันนิดหน่อย กัดเลย แม่งนอนอยู่นั่น ตรงนี้คอกแบบเล็กเล็กแบบเล็กมากเลยครับ เล็กมากๆเลยครับ แม่มันอยู่ห่างนะตัวนี้ เพราะเราอยู่ใกล้ครับ แม่ได้อยู่ใต้แบบใต้สวะนะ แม่อยู่ห่าง อยู่ตามป่า ไม่ยอมออก ขับตบตบ ตบตบ แม่อยู่แล้วแม่ขยับ จะเข้าป่าเอาเถอะครับ แม่อยู่ซ้ายนะเดินซ้ายนะ แม่ก็อยู่กับลูกเลย ตียากเลย หยดเอานะ จังหวะนี้นะจังหวะนี้เราปล่อยตกกลางคอกเลยนะแม่มันอยู่ใต้ลูกนะแต่ตอนนี้คือ มันเป็นกอหญ้าเต็มไปหมดเลยครับตียากหน่อย นั่นตบ ตบอยู่ลึกหน่อยตบ เนี่ยดูฟ้องดิฮะ แม่ หนุ่มแล้วไม่นี่ ตบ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  ตบตบลึกหน่อยลึกหน่อย ไม่ไปไหนนะอยู่นี่แหละ แม่เจ็บ เหมือนเราตัวเดียวอะ เหมือนเราตัวเดียวจริงๆ นะนี่ตัวนึง คู่ไม่คู่อยู่ ตอนนี้ก็ เป็นคอกที่แบบเล็กมากๆเลยครับเล็กแค่นี้เองนะ ขึ้นแล้วก็ลงแต่มีตบไปแล้ว2 ทีครับ กลัวอย่างเดียวคือแบบโกรธหายนะคอกไซส์นี้แบบ คือแบบ หายไวมากครับ ไม่ง่ายไม่ง่ายคอกเนี่ย น่าจะมีคู่อยู่ คอกมันเล็กไง นี่ไง2 ตัวนู่น เห็นแล้ว เห็นแล้ว แล้ว อยู่ มันตบเกี่ยว ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะ มันตบนะ ตัวเบสมันเกี่ยวนะครับเกี่ยวค้าง ความดุมันนะดุนะ กุบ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 นะเห็นไหม ไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับ ยังมีแรง แรงนี้เลยเยอะครับ มาแล้วแต้มแรก ลูกเล็กนิดเดียว เดี๋ยวเราเข้าข้างนิดนึงครับ ประมาณ4กิโล ถึง5กิโลนะตัวนี้ ครับตอนนี้ก็ spinnerbait F1 อยู่เลยนะ แบบเงียงใหญ่ปั๊บเนี่ยเราตึงอย่างเดียว
ตัวเบ็ดมันเต็ม
นะครับตัวเบ็ดมันใหญ่เงียงมันใหญ่ ปึ๊กเดียวสับปั๊บอยู่เลย ก็ใส่สัก น่าจะประมาณ4กิโลนะ ไม่ใหญ่มากนะตัวนี้ ครับแต่กัดก็ ต้องพยายามจบตัวนี้ตะกี้มันขึ้นปั๊บเนี่ยมันขึ้นคู่แล้วแม่ ขึ้นคู่ไปเลยนะครับ สุดยอดแต้มแรกครับแต้มแรก <laughs> หลังฝนนะครับ ใจไม่ดีเพราะอะไรเพราะมันกลัวมันจะหายนะครับมันเจ็บคู่แล้วนะ โอ้ดุมากสุดยอดเลย ชะโดเมืองแพร่ครับ สุดสีกำลังสวยนะตัวนี้ เดี๋ยวเราถ่ายรูปผมครับ โอเคตอนนี้ก็เราก็จะปล่อยนะครับตำแหน่งที่เราได้ตัวนะครับตอนนี้ ลูกมันขึ้นอยู่แถวนี้แหละแต่ว่าอีกตัวมันจะกดลูกเยอะนานไปหน่อยนะครับ นี่เขาจีบไปทีหนึ่งครับ ค่อย ยังแข็งแรงอยู่นะ จะไปละไปละ โอเค แต้มแรกของวันนี้ครับชะโด เมืองแพร่อีกแล้วนะครับเมืองแพร่ โอเคสุดยอดมาก ครับผม ครับตอนนี้ก็ถึงเวลาบ่าย 1บ่าย 2ละแล้วก็ เรามีเวลาเท่านี้นะครึ่งวันนะครับ ก็ผลงานวันนี้ก็หนึ่งตัวนะครับ1ตัวเราเจอทั้งหมดอยู่3คอกนะวันนี้ ก็ คอกมันยังเล็กอยู่แล้วก็คอกยังจำนวนยังน้อยอยู่นะครับคอกเรายังเจอไม่เยอะ1แต้มถือว่าโอเคนะเพราะว่าแต่ละหมายเนี่ยเราต้องตั้งเป้าไว้1ตัวก่อนเพราะว่า ปลาสมัยนี้มันหายากนะครับหายากจังหวะที่เราไปเจอเยอะๆจริงๆอ่ะหายากมากนะครับตอนนี้ก็เราอยู่อีกหมายหนึ่งของจังหวัดแพร่นะก็ถือว่าประสบความสำเร็จอีกหนึ่งหมายนะครับอีกหนึ่งทริปนะครับตอนนี้เป็นผลงานของ สปินเนอร์เบท F1 นะครับ ก็เราขอฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับช่องตกปลาเต็มคำของเราด้วยนะครับแล้วทริปหน้าเราไปไหนก็ฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ